หวีขาวสุวรรณ คุณนงโอโตและครอบครัวนะฮะร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินไว้อีกหนึ่งกองเอาสาธุนะและโมทนาบุญไปยังคุณประสานคุณระไมสง่างามนะร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินในปีนี้อีกหนึ่งกองด้วยกันเอาสาธุครับและโมทนาบุญไปยังร้อยตำรวจโทสุชินศรีโสพลนะรับเป็นผู้เนาะ และโมทนาบุญไปยังคุณฉ่ำนะคุณกัลยานิมิตนะร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกฐินในปีนี้อีกหนึ่งกองอาสาธุครับ และโมทนาบุญนอนเจ้าของตึกโรนะ ร่วมเป็นเจ้าแต่เราทานเสร็จแล้วเราไม่ให้เป็นภาระของวัด
เดี๋ยวเขาจะเดินไปหาแหละ
ไม่ให้เป็นภาระของสงฆ์นะการไม่เป็นภาระของสงฆ์ก็คือเราใส่ถุงนะตามที่จะได้มีความเรียบร้อยนะอันนี้ทำขอให้ได้รับอานิสงส์บุญนะ อาสาธุสาธุนะของสาธุสาธุ แบ่งวาสนาแบ่งบารมีนะเก้าอี้แบ่งกันนั่งนะสิ่งและครอบครัวอยุธยา 2563 เนาะก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆได้เกิด สาธุมาไปทำก็ สาธุ โดย คุณนะ กันแต่คุณรุ่งนภาคุณ นพพลนะคุณกัญญานะนะที่ให้กับคุณก็ยังนะคุณแม่ด้วยความของเลยนะด้วยความเป็นพระ ขอให้ตั้งใจที่ขอให้หายใจที่ที่ไหนเป็นนะ ปีนี้ก็จะรับก็ขอให้รับแต่เป็น สามพลนะกองนะ แล้วมาจะคุยกับคุณแม่สมัยวง
ใช่ใช่นะครับถ้าไม่ถามไม่รู้นะเป็นทองแดง ไฟไหม้บ้านโอ้หลายปีแล้ว ครับ ใครจะได้นะ เรียกพ่อแม่ 1,000ครับเรียกพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับมีสงบุญได้ตรงนั้นเอง ครับจะให้ใครบ้าง เจ้ากรรมนายเวรเรารู้สึกว่าเรามันขัดมันข้องทำอะไรก็
ครับเดี๋ยว ถ้าสมมติว่า ถ้าส่งเบอร์ที่ให้โยม
นะครับที่มาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีกับวัดบางคล้าในวันนี้ ขอบคุณ พระโรงทานที่ไปเลี้ยงพวกที่มาร่วมงานทอดกฐินในครั้งนี้ ถ้ามี
เป็นผ้าใช้ต่อได้ ตั้งใจมากเลยนะเนี่ย วัดเขาใหญ่
แต่บางคนนะอาจจะมีชอบกินนะ กินสองถ้วยไม่กินข้าว
จับจองกองกฐินสามัคคีไว้ และจองเป็นเจ้าของไตรกฐินไว้ นะครับ ซึ่งคณะกฐินนะครับไปเวียน คุณอมรคุณน้ำทิพย์ บรรดาญาติโยมนะสามัคคี นะครับท่านสามารถนะครับไปร่วมบุญกฐินสามัคคี
แล้วเราจะถวายพระแป๊ะถวายพระเลยหรือว่าไง รวมกลุ่มมาตรงนี้ดีไหม
ไม่ค่ะ
เออ
ต้องการเรียนเชิญกฐินไปเวียนยังรอบพระอุโบสถนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลย ท่านงดรับประทานก่อนนะครับ
ในเขต
เดี๋ยวนะ
ของรองกันเนาะทุกกลุ่มทุกชมรม นะครับที่มาร่วมกันองค์กฐินนะ บางท่านซึ่งจะนำไป วนรอบพระอุโบสถ อันนี้ถือว่าทุกท่านนั้นมีความประสงค์ความตั้งใจ ที่มาร่วมกันทำบุญณวัดบางคล้า ซึ่งเป็นตัวส่วนพื้นที่
ได้เลย ช่อง YouTube
ครับ ท่านทั้งหลาย จงตั้งใจกราบพระรับศีลครับ
สบายดี ตุ๊กอ่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกไม่ได้มา เดี๋ยวถ่ายให้